โอ้ย คืนนี้มีเรื่องให้เมายาวเลยครับ แมตช์ฉุดโลกจริง ๆ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ไทยอันดับ 18 เจอกับญี่ปุ่นอันดับ 5 อื้อหือ ใจจะวาย
จริงค่ะ แมตช์แบบว่าใครแพ้นี่คือกลับบ้านเลยนะ ชนะเข้ารอบ 8 ทีม สุดๆอ่ะ แล้วข้อมูลที่เราไปคุยกันมาวันนี้ก็หลายที่เลยนะ มีทั้ง PPTV HD 36 ข่าวสด เว็บรัฐบาล แล้วก็มีกติกา FIVB ล่าสุดปี 2025 ถึง 2028 ด้วยนะ กระทู้เด็ดจากพันทิปก็มีคนไปดูในสนามมาเล่าเองเลยอะ
หูจากคนดูจริงเลยเหรอครับ น่าสนใจ น่าสนใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็คลิปวิเคราะห์มันๆจาก YouTube พวก Hot Volleyball Spike Vibes Plus GMM Grammy ก็มีค่ะ ครบเครื่อง
จัดมาเต็ม ย้ำอีกทีนะครับ คืนนี้ 29 สิงหาคม 2568 2ทุ่มครึ่งที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ใครไม่ได้ไปสนาม เปิด PPTV HD 36 รอดูเลย แล้วแบบนี่มันประวัติศาสตร์เลยนะ ครั้งแรกเลยที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก ปังมาก
ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าดูสถิติ 6 ครั้งหลังสุดที่เจอกันนะ เราชนะเขาครั้งเดียวเองตอนชิงแชมป์เอเชีย 2023อะค่ะ ที่เหลือคือแพ้ 5 ครั้งรวดเลย
โห
ล่าสุด VNL 2025 ก็เพิ่งแพ้ไปแบบ อือหือ2-3 เซต ใจหายใจคว่ำมากตอนนั้น
หุย ฟังแล้วแบบบีบหัวใจ แต่คราวนี้เราเล่นในบ้านนะ เสียงเชียร์ต้องกระหึ่ม แล้วฝั่งนักกีฬาเราล่ะครับ มีใครแอบกระซิบอะไรมาบ้างไหม อย่างเพียวอัชราพรกัปตันทีมนี่เขาเล่นลีกญี่ปุ่นอยู่ น่าจะรู้ข้อมูลดี
ถูกต้องเลยค่ะ เพียวบอกว่ารู้จักผู้เล่นญี่ปุ่นดีเลยอย่างน้อย 5 คน เคยอยู่ทีมเดียวกัน พวกโยชิโนะยูโกะ ชิมามุระ นี่คุ้นๆกันดี ก็เตรียมเอาข้อมูลมาแชร์กับทีมแล้วค่ะ
เยี่ยมเลย แล้วเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
โดยเฉพาะเรื่องการเสิร์ฟกับการรับเสิร์ฟค่ะ อันนี้คือ key หลักเลย เพราะถ้าเราเสิร์ฟจี้ให้บอลแรกญี่ปุ่นเขาแบบไม่เข้าจุดได้เนี่ย เกมเร็วที่เขาถนัดถนัดอ่ะจะเล่นยากขึ้นเยอะเลย โอกาสเป็นของเราค่ะ
อ่า เข้าใจเลยครับ แล้วไอ้แมตช์ VNL ที่เรานำ2-0 เซตแล้วโดนเขาปาดไปอะครับ บทเรียนเลยนะ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
หลักๆ เลยนะ พอเราเริ่มเสิร์ฟกดดันเขาได้น้อยลงปุ๊บ บอลแรกญี่ปุ่นกลับมาเป๊ะเลยค่ะ เขาก็ตั้งเกมเร็วผสมหัวเสาได้ตามสไตล์เขาเลย
อือหือ กลับมาได้เฉยเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอเข้าปลายเซตที่ต้องวัดใจกันน่ะ ญี่ปุ่นเขาดูนิ่งกว่าจริง ๆ การตัดสินใจจังหวะสำคัญสำคัญเขาทำได้แน่นอนกว่า เลยพลิกเกมกลับมาชนะได้ค่ะ
โอเค งั้นคืนนี้แท็กติกสำคัญที่เราต้องงัดมาสู้คืออะไรบ้างครับ ขอแบบเน้นๆเลย
หนึ่งเลย เสิร์ฟต้องโหด ต้องจี้ต่อเนื่องทำให้บอลแรกญี่ปุ่นแหกไปเลย 2 คือบล็อกกับเกมรับ ต้องไวตามเกมเร็วเขา MB อาจต้องขยับมาช่วยบล็อกเร็วขึ้น
MB คือตัวบล็อกกลางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หรือใช้soft block คือบล็อกแค่ชะลอ ไม่เน้นแต้ม แต่ให้ข้างหลังเล่นต่อง่าย แล้วรอสวนกลับเร็วๆ อย่างพายบอลหลัง หรือตีทะแยงฉีกๆ ไปเลย
และอย่างที่3ล่ะครับ
3 คือเกมรุกค่ะ โดยเฉพาะแต้มสำคัญช่วง 20 plus อะต้องกล้าเล่นลูกสูตรแปลกๆ บ้าง ลดข้อผิดพลาดตัวเองให้น้อยที่สุด ใจต้องนิ่งมากๆ ค่ะ
แล้วญี่ปุ่นล่ะครับ เขามีไม้เด็ดอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษไหม
ที่เด็ดเขาเลยคือเสิร์ฟเสี่ยงสูงค่ะ ญี่ปุ่นเขายอมเสิร์ฟเสียเองบ้างนะ เพื่อแลกกับการทำลายบอลแรกเราให้ได้มากที่สุด
อ้าวยอมเสียแต้มเลยเหรอ
ใช่ค่ะ คือถ้าเราเปิดบอลแรกไม่ได้ เขาก็สบายใจขึ้นเยอะ เกมรุกเราจะติดขัด เป็นสไตล์เขาเลยค่ะ
โห แลกกันมันหยุดแน่คืนนี้ แต่แอบเห็นใน Spy Vibes Plus มีใช้ AI ทำนายผลด้วยนี่ครับ ว่าไงว่าไง
ใช่ค่ะ AI เขาฟันธงมาว่าไทยมีโอกาสชนะ 55%ค่ะ สกอร์น่าจะ 3-2 เซต
กรีด 55%เลยเหรอครับ ขอให้แม่นๆ พูดถึงในสนามแล้วบรรยากาศกองเชียร์ไทยนี่คือสุดจริง จากที่ดูคลิปฮอตวอลเลย์บอลหรืออ่านในพันทิปนะครับ คือทั้งสนุก ทั้งฮา ทั้งปั่น มีสีสันมาก กดดันคู่แข่งได้ดีสุดๆอะ
พลังเสียงเชียร์ในสนามนี่มีผลจริง ๆ ค่ะ ช่วยกระตุ้นนักกีฬาได้เยอะเลย
มีคนแชร์ในพันทิปด้วย เขาเล่าว่าไปดูที่สนามครั้งแรก ตกใจเลยเกมมันเร็วจนแบบ มองตามแทบไม่ทัน ไม่เหมือนดูทีวีที่มีภาพช้าให้ดู
จริงค่ะ เร็วมากในสนาม
ใช่ครับทำให้เข้าใจเลยว่านักกีฬาเก่งขนาดไหน ที่ตัดสินใจเร็วขนาดนั้น แล้วก็ได้ยินเสียงคนข้างๆบ่นบ้างชมบ้างวิเคราะห์สดๆ เหมือนอ่านกระทู้เรียลไทม์เลย
<laughs> แถมมีแฟนต่างชาติมาช่วยตะโกนเชียร์ไทยแลนด์ด้วยนะ น่ารักมาก ใช่ค่ะ บรรยากาศแบบนี้มันหาไม่ได้จากหน้าจอจริง ๆ แล้วความคลั่งไคล้ความสนใจล้นหลามแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้การเป็นเจ้าภาพครั้งแรกของเรา มันมีความหมายมากกว่าแค่ผลแพ้ชนะในสนามอีกนะ
เอ๊ะ มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เล่ามาเลย
แน่นอนค่ะ รัฐบาลเขาคาดว่าการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้จะปั๊มเงินเข้าประเทศได้ถึง 8,400 ถึง 8,500 ล้านบาทเลยนะคะ
หู เยอะมาก
ทั้งจากการท่องเที่ยว คนมาดู มาพัก มาเที่ยว การจ้างงาน ภาษีต่างๆ แล้วเขายังมีไอเดียเชื่อม sport tourism ด้วยนะ คือใครมีตั๋วดูวอลเลย์เอาไปใช้เข้าที่เที่ยวอื่นๆ ฟรีได้อีก
ว้าว อันนี้เลิศ กระตุ้นเศรษฐกิจแบบครบวงจรเลย
ยังไม่หมดค่ะ ที่น่าภูมิใจคือเขาเน้นเรื่องความยั่งยืนด้วย จัดงานแบบ Green Hot Event ตามโมเดล BCG หรือเศรษฐกิจชีวภาพ หมุนเวียนสีเขียวอะค่ะ
BCG อ๋อ ที่รักโลกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเน้นจัดงานแบบรักโลก ลดขยะ ใช้ทรัพยากรคุ้มค่า ซึ่ง FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ย เขาจะเอาไปเป็นต้นแบบให้การจัดงานระดับโลกต่อไปด้วยนะคะ
โห คือเราไม่ได้แค่จัดแข่งกีฬา แต่เรากำลังสร้างมาตรฐานใหม่ให้โลกเห็นเลยเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลยครับ เอาล่ะครับ คืนนี้ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะ ชนะหรือแพ้ แมตช์นี้มันมีความหมายมาก ๆ เลยจริง ๆ ทั้งกับวงการวอลเลย์บอลไทย และกับประสบการณ์ของแฟน ๆ ทุกคนในฐานะเจ้าภาพครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย
ใช่เลยค่ะ มันคือการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ ความทุ่มเทของนักกีฬา และพลังความสามัคคีของกองเชียร์ชาวไทยจริง ๆ ค่ะ
ฟังคลิปแล้วเนื้อหาโดนใจชอบแบบนี้ แชร์คลิปนี้ติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องนี้ได้เลยนะครับ กดติดตามช่องแบบสั่นกระดิ่งได้เลยครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ